สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Wandering Ark เป็นเกมแนว Slingshot RPG ลากแล้วยิงนะครับ เปิดใหม่นะครับผม 2 ระบบนะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดแล้วก็ตัวละครที่ควรเปิดหานะครับ แล้วก็วิธี รีไอดี นะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาต แจกโค้ดเลยละกันนะครับ โค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงใต้คลิปให้นะครับ วิธีกรอกโค้ดนะครับ กดมาที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับ ก็มาที่ตั้งค่าครับ แล้วก็มาคำว่า Item Code ครับผม แล้วก็กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับ ก็แจกของรางวัลมากมายนะครับ สำหรับตัวละครนะครับ ผมที่ควรหาก็ พยายามครับ เปิดหาตัวที่อยู่หน้าตู้นะครับเห็นไหมครับ2ตัวนะครับตอนนี้นะ เฮบี้แล้วก็บรากี้นะครับนะตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น แอสเทียแล้วก็เฮอร์โมสนะครับ ก็จะมี4ตัวหลักๆนะตอนนี้นะครับสำหรับหน้าตู้นะเปิดหาตัวหน้าตู้ครับผม มาเดี๋ยวเรามา สุ่มตัวละครกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่55โลนะครับก็จากการใส่โค้ดก็จะแจกประมาณ30โลนะครับมาครับกด สุ่มเลยครับผม แจกโค้ดเยอะครับเกมนี้ บอกเลย เฮ้ย ได้ไหม ได้ตัวแรนะครับ <laughs> ตัวสีส้ม กดข้ามแล้วกันนี่ครับมาแล้วครับ ตัวสีส้มเอ้ย
Chang'e and the little rabbit can't
ช้างเอ๋อครับ โหตัวสีส้มครับผมซูเปอร์นะตัวสีส้มจะเขียนว่าซูเปอร์นะครับผม อารมณ์ในเกมอื่นก็น่าจะเป็นตัว SSR นะครับหายากมากนะครับ กด หาครับผมสุ่มเรื่อยๆครับ ออกแต่สีม่วงครับรอบนี้มา สุ่มไปครับ ออกแต่สีม่วงนะครับเฮ้ย อ้าวช้างเอ๋ยอีกแล้วครับ ออกซ้ำครับผม เฮ้ยอีกตัวหนึ่งครับสีส้ม คิวปิด น่าจะ ตัวดีนะครับเนี่ย หายากมากครับผม มาอีก10โลสุดท้ายครับ โหออกตัวม่วงนะครับผมไม่เป็นไรครับผม มาอย่างน้อยเราก็ได้ตัว สีส้ม2ตัวแล้วนะครับเนี่ยครับ หอพักฮีโร่นะครับผม นะก็กดแทนตัวนี้เลย นี่ใส่แทนเลยครับ กดอัพเลเวลด้วย
I am not inferior to those people. I guarantee.
ขออนุญาตอัพเลเวลแป๊บ นี่ครับผมแล้วมันก็จะจัดทับให้เรานะครับ จัดได้5ตัวนะเดี๋ยวนี้ผมใส่เป็น2ตัวก่อน ต่อไปครับวิธี re ID นะครับทุกคนเห็นปะครับไอคอนนะครับไอคอนนี่เห็นปะ ไอคอน สีฟ้าๆตรงนี้ครับ เนี่ยครับก็จะเป็นข้อมูลของ ID ของเรานะครับวิธี re ID ก็ง่ายๆนะครับผมนะครับกด delete account ครับ กดตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จนะมันจะให้ เรานะครับกลับไปที่หน้าล็อกอินนะครับผมแนะนำให้ล็อกอินผ่าน ID Guest นะครับ เพื่อเราจะรีหาตัวที่ เราต้องการได้ง่ายนะครับหรือว่ารีหาตัวสีส้มได้ง่ายนะครับจะไม่เสียเวลานะครับไปผูก ID นะ แนะนำให้ล็อกอินผ่าน ID Guest นะครับผม โอเคครับผมสำหรับเกม Wandering Ark นะครับก็ประมาณนี้นะครับแจกโค้ดแล้วก็ตัวละครที่ควรสุ่มหานะครับแล้วก็วิธีรี ID นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอให้ทุกคนครับเล่นเกม Wandering Ark อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ